ไหนถ่ายให้แม่หน่อยสิ ถ่ายให้แม่กับน้องหน่อยสิ
Nee.
เราจะมัดให้น้องเหรอลูก
Nee, dat.
เต็มสิบเลยไหม ให้สิบเลยเหรอ เข้า
Doe, doe! Was heel veel tand.
น้องมีฟันเยอะไหม มีกี่ซี่
En we hebben boven gezien heel veel tand.
นะ น้องฟันเยอะแล้ว
Nee.
ถ่ายแม่กับน้องหน่อยสิ
Nee.
เห็นแต่เท้าอ่ะหน้าด้วยอ่ะ วันนี้แต่งเป็นลูกวัวค่ะทุกคน แต่งเป็นลูกวัวค่ะทุกคน ใช่ไหม เสื้อใส่ได้แล้วนะคะ แต่กางเกงน่าจะใส่ไม่ได้แล้วติดเป้านะเนี่ย อืมอ่ะหย่อยหย่อยไหมหย่อยไหม หย่อยไหม อ่ะหย่อยไหม เก็บสิเก็บได้ไหม เก็บค่ะ เก็บอ่ะแล้วปิดประตูค่ะ ปิดประตู กายลูกอันนั้นน่ะอ่ะเก็บได้ไหมคะ เก็บได้ไหมคะ เก็บค่ะ แล้วปิดประตูได้ไหมคะ ปิดประตูด้วยได้ไหมคะ อันนั้นเปิดค่ะ ปิดประตูได้ไหมคะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บค่ะลูกเก็บค่ะ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ โอ้จริงจังขนาดนั้นเลยเหรออ่ะดึงค่ะ <laughs> ดึงอีกได้ไหมคะ <laughs> โอ้โห เต็มพลังเลยเหรอ เสือ เอาโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่นะคะ โอ้โห หมดแล้วค่ะ ตึงหมดเลยค่ะ <laughs> อย่าเดี๋ยวแม่ดึงให้เอาใหม่นะคะ อย่าโอเค ไม่เอาให้ใหม่ อย่า นี่ไงเสร็จแล้วได้ได้ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วอ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะโอเคค่ะ <laughs> อย่า ดึงเลยค่ะ เออ ออกกำลังกายนะคะ เอากล้ามเนื้อมันเล็กนะคะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรครับ หงส์ มีกี่ตัวครับ สองตัว อะไร มีแล้วนะ ไม่เอา เดี๋ยวแก้ว แก้วแตก
Oeh.
ไปโรงเรียนสนุกไหมครับ เนี่ย ชอบไหม
Ja.
พฤหัสไปไปอีกทีวันอะไรนะ
Doe
เดินดาดวันพฤหัส มีแล้วนะ <laughs> มีแล้วนะ เบาๆเบาๆลูกเบาๆมีแล้วนะ เอามาจุกได้แล้วนะคะเอ้
Do
ย เอ้ย น้องจะขึ้นมากินขนมหนูแล้วมั้ง เบาๆนะลูก บ่นอะไรลูก อยู่ข้างในไปก่อนแม่ดูดฝุ่นก่อนนะคะ นะ ไม่ต้องบ่นค่ะ ไม่ต้องบ่นนะคะ อะไรติดหัว ชอบเหรอลูก สนุกเหรอคะ ใต้โต๊ะสนุกเหรอลูกหืม สนุกมากไหมคะ <laughs> ออกมาอย่างไวเลย โอ้โหสนุกไหมคะ อะไรนะ <laughs> ดึงยางของน้องออกมาดูผมน้องยังตั้งอยู่เลยป่ะ <laughs>
Mira toch kappen.
อืม ไม่ต้องไปตัดผมหรอก น้องให้มัดยางไง หนูดึงยางออกทำไมล่ะ ดูสิผมตั้งเลย อาจ้าจ้า จ้าจ้าดูจ้าทำไงคะ จ้า สวัสดีจ้า ทำไง อ๋อโห
Choo choo.
เราจะมัดให้น้องเหรอลูก
Nee,
<laughs> เอาใส่ไปที่เดิม ได้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลาทำอาหารแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะทำข้าวหมกไก่ค่ะ แล้วหมิวก็ใช้ผงโลโบเช่นเคยนะคะ ง่ายสะดวกรวดเร็วและอร่อยด้วยนะคะ <laughs> อร่อยอะ อร่อยไหมเนี่ยอร่อยก็กินเยอะๆนะครับ อื้อหืออื้อหือมันสูสูงขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ กี่คะแนนหนึ่งถึงสิบ เต็มสิบเลยปะ เต็มสิบเลยไหม ให้สิบเลยเหรอ ขอบคุณค่ะอื้อหือให้เยอะเลยให้เยอะคะแนนเลย <laughs> กินเยอะๆด้วยนะ
Dit is gekkie.
เจเดนเป็น
Ja.
เจเดนบ้าใช่ไหม
Baba.
บ้าบอ
Baba.
Ding dong.
ที่สอง
In melk.
Melk?
Ja, melk.
We gaan melk.
Ja, melk.
กินกับซอสพริกนะคะ เอ้ย ซอสหวานค่ะ อร่อยไหมที่รัก
Ja, lekker.
นะ
Bye bye. Doe zwaaien. Bye bye. Bye bye.
บ๊ายบายทำไงลูกบ๊ายบา
Bye bye.
ย
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
เจเดนบ๊ายบาย เก็บให้แม่ด้วยนะบ๊ายบาย ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ